ได้เลย
Joyeux.
เล่นจับคู่ต่อสู้คนเดียว
สวัสดีค่ะ ตอนนี้แม่กำลังแต่งตัวให้ไปโรงเรียนค่ะ
Peut-être tout ça c'est ça mon garçon.
เลยไปค่ะ เลยค่ะ เหลือ2 นาทีค่ะ
C'est
โอเคค่ะ มาจะไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ทุกคนวันนี้เป็นวันเกิดพี่เอมม่านะคะ วันที่ 25 กุมภาค่ะ พวกเราจะไปซื้อเค้กให้พี่เอมม่านะคะ กำลังคิดกันอยู่ค่ะว่าจะซื้ออะไรให้พี่เอมม่าดีเนาะ ของเล่นอะไรเขาไม่ค่อยเล่นแล้วอะค่ะ เขาโตแล้ว ถ้าไม่เงินก็จะเป็นเสื้อผ้านะคะ ก่อนที่จะไปซื้อเค้กนะคะ มาหาข้าวกินกันก่อนค่ะ 20% discount เหรอ เสื้อผ้าลดราคาค่ะ เสื้อผ้าผู้ชายฮะ
Just open.
Just open.
ไม่หิว
ตัวไม่หิวตัวต้องกินนะลูก มันน่ากินมากเลยอ่ะ
นะ
อันนี้ก็น่าอร่อย น่ากินมาก
มาม่าทำไมไม่กินอันนี้
ตัวอันนั้นมันกินไม่ได้
ใช่ทำไมไป บะหมี่ศีรษะ จับตัวอย่าเลยไปเย็น
ได้เลย กันเย่มอยกันเย่มาม่ากันเย่มาม่ากันเย่ หลังจากกินข้าวเสร็จนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปดูของขวัญนะคะ เป็นชุด ให้พี่เอมม่านะคะ แล้วก็ พรุ่งนี้พี่พอสกับพี่ปุ๊กกี้นะคะ จะมารับแม่แอร์กับเด็กๆที่บ้านลงมาในเมืองค่ะ เพื่อที่จะมาดูขบวนนะคะ มาร่วมขบวนคาร์นวัลนะคะ คาร์นวัลนี่ก็จะเป็นเทศกาลที่ทุกคนแต่งตัวแบบ เป็นอะไรก็ได้ค่ะ อยากเป็นอะไรก็แต่งกันในวันนี้ แล้วก็เดินขบวนกันในเมืองเงี้ยมีขบวนพาเหรด อัญญาดาพรุ่งนี้อัญญาดาเป็น princesse ไหมคะ อัญญาดาแต่งเป็นอะไรแต่งเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์ไหม
You look, first, before speak, look what have.
ชุดอาจจะเหลือไม่เยอะก็ได้ค่ะ เขาอาจจะซื้อไปหมดแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าจะมีอะไรให้เลือกมั่ง ฮะ
Ah, ils sont couchés, slowly.
ยายชอบปิดประตูรถแรงเหรอ เนี่ยไปละ <laughs> ป๊าป๊ายังไม่ได้วิ่งเลย ป๊าป๊ากระทืบขาอย่างเดียว ทางนี้ <laughs> เขาร้านนู้นเราไม่ได้เข้านะคะ ตอนนี้สงครามยูเครนกับรัสเซียก็กำลังเกิดขึ้นแต่ว่าคนสวิตเขาชิลกันมากเลยฮะมัน Swiss people exciting about war ไหม
Why?
Tranquil no is it
We no thinking about the war.
that
We never do the war.
คือเขาเรียกว่าเป็นกลางค่ะ เป็นกลางไม่เข้าข้างใครอ่ะ เขาก็อยู่อย่างสงบ คนสวิตชอบความสงบนะคะ คนสวิตไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดสำหรับประชาชนทั่วไปเนี่ยเขาก็ไม่ได้ตื่นเต้นหรือว่าตกใจอะไรค่ะ เสพข่าวเสพสถานการณ์วันต่อวัน แค่นั้นนะคะ
Anya.
ถ้าเกิดสงครามจริงๆเนี่ยเขาก็จะมีวิธีรับมือนะคะอู้กระเป๋าน่ารัก
Children, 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 children.
กระเป๋าน่ารัก แต่ว่าใส่อะไรได้ไม่เยอะหรอกค่ะ แม่ต้องใส่กล้องใส่อะไรด้วยต้องใช้กระเป๋าที่ใหญ่นิดนึง
Oh, nice. Huh?
ฮะ
No.
You know this?
Yeah, I know.
I don't have นม
I know.
เพราะว่าก็จะชอบหาชุดที่มันต้องมีหน้าอกนิดนึงอ่ะ คนไม่มีหน้าอกเนี่ยมันก็ใส่ไม่สวยค่ะ กลายเป็นแบบยังไงก็ไม่รู้อัญญาชุดนี้เนี่ยเอาไหมอัญญาชุดนี้เอาไหมเจ้าหญิง เอานั่นเหรอ เอาแมงมุมเหรอ ตัวไม่กลัวแมงมุมเหรอ
C'est quoi ça?
ไม่มีของพี่อาม่าเลยค่ะ คานิวาลของเด็กโตอ่ะไม่มีเลย ปิชามา soirée pyjama อันนี้ก็สวย อันนี้สวย 140
Hein? The size here 140.
Yes พี่ว่าชอบเสื้อที่มันมีฮูดด้วยค่ะ
C'est the same or not?
เนาะ
But him show the same on the.
This one more small.
No, but him said the same.
I think them put wrong size.
Ah, ça c'est good alors. You see?
Yes.
C'est more small.
Yes.
Can you look this one?
Viens voir, papa.
Size 140 please.
Papa, viens.
And this?
130. No, 130.
Oui, 134, 140, c'est this.
อ่ะ
After, c'est too big.
This size ไหม
Oui, c'est ça, non?
โอเค
You say one, ça c'est 134, c'est the size.
Wait.
Start come back the old style.
Yes. <laughs> เพราะว่าบอกว่าแฟชั่นยุคนี้มันเหมือนสมัยก่อนนะคะ เหมือนแฟชั่นยุคก่อนน่ะ มันกลับมาในสมัยนี้อีกอะค่ะ แบบกางเกงยีนขากว้าง แล้วก็ เสื้อแบบ
When I see this, ça c'est for me c'est old style.
โชว์เอวอะไรเงี้ย
This. C'est when I young, I never put like this.
เนี่ยแบบเนี้ย เนี่ย เสื้อสั้นๆ แล้วก็กางเกงขากว้างเงี้ย
Là, ça c'est. I remember my mom, she have the robe like this.
อือฮะย่าก็เคยใส่อย่างนี้ น่ารักอะไรคะ โอ้โห ตัวเยอะแล้ว ตัวกางเกงคูลอตน่ะ กางเกงในเยอะแล้วค่ะ
มันน่ารักมาก
น่ารักมาก
มาเจ้าตัวยัง
Ah.
เยอะแล้วค่ะ เยอะแล้ว ของตัวน่ะ ใส่ไม่หมดแล้วค่ะ
Il va. Là, toi, t'as ça, Agnès, c'est bon. Assez, là. Non?
ไอ้ลื่น ดูบูดูบูอะไรนะดูบูอันนี้เขาเรียกว่ากีฬาคอลลิ่งนะคะทุกคน แต่ว่าความจริงเขาจะต้องเล่นกับพื้นที่มันเป็นน้ำแข็งอะค่ะ
Faut jeter, là. Jette. Jette, là.
แม้ว่ามันก็คล้ายๆเปตองนั่นแหละ เนี่ยค่ะมันจะมีจุด เส้นเปตองเหรอ
Hein?
ลูกแหลกเปตองเหรอ
Oui, you have to stay the medium, là. C'est pas non plus c'est un pétard.
เงี้ยวเงี้ยวอะไรคือเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว
Quoi?
เร็ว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  นานๆจะได้กินแฟนต้าที นางก็จะแบบว่า <laughs> ถือกระป๋องไม่ปล่อยเลยค่ะ เป็นไงคะ
มะม่วงนิดหน่อย
100% อะไรเนี่ย 100%
Sugar.
natural
Sugar. <laughs>
อ๋อ
คุณชูก้า
C'est quoi?
100% sugar.
แฟน
Natural flavor of flavor and tasty. The
มาขอมากินมากค่ะ เป็นแฟนต้าบลูเบอรี่กับราสเบอรี่ค่ะ
caffeine free. Il n'y a pas caféine.
นะครับคาเฟอีน รสชาติเกือบเหมือนน้ำแดงบ้านเราเลยนะคะทุกคน
C'est pas
คือมันมีแค่ร้านอินเตอร์ค่ะที่ขาย ร้านทั่วไปนี่จะไม่มีขาย เวลามาร้านอินเตอร์แม่ก็จะ
C'est en Thaïlande, non?
หยิบขวดสองขวด
Hmm?
No you have no have in Thailand. Thailand have strawberry but คือเป็นคนชอบกินน้ำแดงค่ะ น้ำแดงแบบที่เมืองไทยนะคะ น้ำแดงที่เนี่ย น้ำแดงแฟนต้าที่เนี่ย
อร่อยไหม
รสสตรอเบอรี่ก็จริงแต่ว่ารสชาติไม่เหมือนกันเลยค่ะ
Hmm?
อืม
เราจะไปตามหาชุดคาร์นวัลให้พี่มาต่อนะคะ เอาอันไหนให้พี่เอมม่าคะ
วันนี้ให้ชิม
เอาให้พี่เอมม่าอันนี้
น้ำสวย ปะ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 
Ça pour Emma.
ปูเอมม่าปูปูตัว
ให้พี่มา
โอเคให้พี่เอมม่า
มา จะเกลตัว
นี่เอาตัวเอา อันนี้เอาอันนี้ก็ได้เนี่ย
Non, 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 non. C'est tout, il y a
ชุดพี่เอมม่าน่าจะหาไม่ได้หรอกค่ะ
just this.
มาดู
ว้า
Papa, t'as vu?
เด็กหญิงอัญญาดาและแฟนต้าของเขา อร่อยไหมคะเนี่ย
ใช่
ขอกินหน่อยค่ะ วันนี้ก็เสร็จภารกิจนะคะทุกคน ภารกิจตามหาเค้กตามหาของขวัญให้พี่เอมม่า เรียบร้อยค่ะ
Attention.
เอาหมุนด้วย อันนี้
อัญญาคิดเองค่ะมาม่าให้อัญญาคิดเอง
สีส้ม
ถูกต้องค่ะสีส้มขอบคุณค่ะอัญญาหุงข้าวเสร็จแล้วนะคะ
สามมาดู อันนี้ให้น้ำเอาอันนี้ให้คน
ค่ะ
ดูไม่เก็บข้าวหมดเลย
ใครเก็บทั้งหมดคะ ตรงนี้ยังไม่เก็บเลยนะที่โต๊ะเก้าอี้ต้องเรียบร้อยด้วยค่ะ
มาดูป๊าป๊าไปบอลลูนที่นี่
ค่ะค่ะ โอเค เก็บด้วยนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราจะจัดโต๊ะรอพี่เอมม่านะคะ
มาช่วยด้วย มาช่วยทำไม ช่วยเอาผ้า
ดึง ดึงค่ะดึง โอเคเราเอาผ้า ห่อผ้าไปไว้ข้างนอกค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาเปลี่ยน เอาผ้าไปซักก่อนนะ
Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire.
Anniversaire. Joyeux anniversaire, Emma.
เอมา
Joyeux anniversaire.
Happy birthday ค่ะ
Wouhou! On t'a pas oublié, t'as vu?
Oui.
T'as cru qu'on t'avait oublié?
Oui.
Ou c'est toi qui as oublié que c'était ton anniversaire?
Non.
T'as oublié, toi?
Non, j'ai pas oublié.
Ah.
อันนี้มาม่าห่อไม่ทันค่ะมาม่าก็เลยให้แบบนี้โอเคไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้ไหม
Ouais, on enlève la bougie.
Ça montrer.
Vas-y, oui, mais ouvre tes cadeaux.
คุณครูได้บอกอะไรที่ โรงเรียนไหมคะ
Regarde tes cadeaux. Un pantalon? Non, mais c'est pas grave.
แล้วนะคะเป็น สาวแล
C'est pas grave.
้ว
Ils sont jolis.
Oui,
Tu aimes? Qu'est-ce qu'on dit alors?
très joli. Merci. Je peux avoir le ballon?
แม็กซี่พร้อมยกมือ ไหว้ด้วยค่ะ
Le ballon, tu vois, il est joli.
อัญญาดาเลือกให้นะเนี่ย
Je peux avoir le ballon, s'il te plaît?
Oui, tu peux avoir, je te le fais bien.
เดี๋ยวให้พี่มาใส่ชุดลองชุดมาดูค่ะ ถ้าเกิดเล็กใหญ่ก็จะได้ไปเปลี่ยนได้ สไตล์ของเขาค่ะวัยรุ่นวัยรุ่น
มันแค่ชอบตรงมันมีรูตรงนี้
มีรูป๊าป๊าเห็นแล้วป๊าป๊าบอกว่าไม่สวยป๊าป๊าก็เลยไม่เอา
ใช่ อ๋อ ต้องมาชอบ
ชอบกางเกงยีนขาดค่ะ
มันมาจาก
อันนี้ขามันยาวไปแน่เลยอ่ะ
ใช่ต้องเอาไม่อยากเอาเหมือนกันแค่มันมาจากตรงนี้
แต่เอวอะพอดีเดี๋ยวมาดู มันใหญ่นิดนึง เดี๋ยว summer นี้ก็ใส่ได้แหละ เอาไปเปลี่ยนเสื้อออกแล้วใส่เสื้ออื่น
Yeah.
ใส่เสื้อที่มาบอกว่าสั้นๆดูดิ กางเกงใหญ่ไปนิด แต่ว่า summer นี้ก็น่าจะใส่ได้ วัยรุ่นวัยรุ่น วัยรุ่นสวิตค่ะ
มันแค่ไป
เนี่ยสัมผัสได้เลยว่าลูกโตเป็นสาวแล้วค่ะทุกคน แล้วทำไมมาถึงรู้สึกว่าอยากเล่นเทนนิส
เพราะลูกบอลมันตลกมัน
มันสนุก เทนนิสสนุกเหรอ บาสเกตบอลเล่นเป็นทีมนะ บาสเกตบอลเล่นกับเพื่อนๆ เทนนิสเล่นคนเดียวนะ เล่นกับคู่ต่อสู้ คนเดียว คนเดียว อย่างมากก็สองคน แต่บาสเกตบอลเล่นเยอะค่ะ เข้าใจไหมคะ แล้วมาคิดว่าเอมม่าชอบอันไหน
ก็ปิงปอง
ปิงปองก็เล่นคนเดียว อย่างมากก็สองคน ปิงปองเทนนิสอะเล่นคนเดียว คืออย่างมากเล่นสองคนเอมม่าแค่สองคน ถ้ามีเพื่อนแต่ส่วนมากเขาเล่นคนเดียวกัน แต่บาสเกตบอลอะเป็นทีมบาสเกตบอลวอลเลย์ฟุตบอลเล่นเป็นทีมใหญ่ๆกับเพื่อน พี่เอมม่าเขาจะลักษณะคล้ายๆพ่อมาค่ะพ่อมาเวลาเขาจะทำอะไรเนี่ยเขาจะเปลี่ยนบ่อยค่ะ เล่นเล่นเล่นอันนี้พอเบื่อปุ๊บก็อยากเปลี่ยน เบื่อปุ๊บอยากเปลี่ยน คือเขาจะไม่มุ่งมั่นอย่างเดียวแล้วก็ต่อยอดไปให้มันประสบความสำเร็จอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้แม่ต้องมาปรับจูนพี่เอมม่าอีก อีกเยอะเลยค่ะ ว่าให้เขาแบบ ให้เขาเข้าใจคำว่าพยายามคำว่ามุ่งมั่นเนี่ยคืออะไรอย่างเงี้ยก็นั่นแหละค่ะ ค่อยๆสอนกันไปเนาะโอเคหลังจากนี้นะคะ เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
โอเคค่ะไปแล้วนะคะ